สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ้านสวนเพียงพอใจนะครับ มื้อนี้ พา มาเบิ่งหม่องที่ เฮาตัดต้นไม้ตัด ถางหญ้าออกนะครับ จะเอาแมคโคร มาปรับ หน้าดินปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปรับ ขุด ตอไม้ นี่ครับขุดตอไม้ขุดพวก ที่เป็นตอออกปรับหน้าดินให้มันเป็นงามๆนะครับ แล้วก็เฮาสิปลูก ลงต้นไม้นะครับ ต้นมะ เขียบต้น มะกะทันนะครับ พื้นที่สวนตรงนี้คือ เดี๋ยวมื้ออื่นแมคโครเขาสิเข้ามาขุด ไอ้ ตอไม้ออกให้นะครับ คือต้นไม้นี่คือซุมผมตัดออกเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ ต่อลงมาจากสวนข้างเทิงนะครับ คือ มันบ่ได้ ปล่อยมันห่างมาโดนแล้วเราก็เลยมาถางออกแล้วก็ จ้างแมคโครมา เอาตอ เอาโค่นนี่ออกนะครับ นี่คือพื้นที่สวนนะครับ สวนผม ที่ปลูกผักหวานปลูก นะครับ ที่แนมเห็นนะครับ เป็นสวนนะครับ ตรงนี้เขาจะปรับ ให้พื้นนาพื้นที่พื้นนาดินมันเรียบ นะครับนี่ติดคลองนะครับ คือสุด สุดหมองนี่หมองนี่จะติดคลอง ติดคลองอันนี้ก็เป็น หนองแล้วก็มองให้หน้านี่ปีหน้า เกี่ยวเขาออกแล้วนี่เขาจะเฮ็ดเป็น บ่อกบนะครับ นะครับมองให้หน้าเขียวๆนี่คือกบที่เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่ข้างบน อยู่สวนเทิงๆนะครับ ก็จะเอาลงมาเพาะเป็นหวกที่นี่ หมองนี่ก็สิตัดตอไม้ออก คือจ้างแมคโครเพิ่นมาเอาตอไม้หน่อยๆสิดึงออกดึงออกแล้วเราก็สิปรับ หน้าดินให้มันเรียบ ครับ ปรับหน้าดินมันเรียบปุ๊บเราก็ เตรียมหน้าดิน เตรียมปุ๋ยเตรียมหน้าดินใส่ปรับให้มัน ดินมันสมบูรณ์แล้วเราก็สิเอาต้นไม้มาลง นี่ครับตะกี้มันมีเถียงเก่าอยู่ครับครับบัดนี้ก็ ปรับอันนี้แล้วก็สิเฮ็ดเถียง ใส่คือเก่านะครับ สวน คือสวนที่ ผมถ่ายลงคลิปก่อนๆนะครับ นี่ครับ สวน ไอ้ตรงต้นกล้วยนี่สิเป็นแบบปลูกพวกต้นย่างต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้สูง แล้วก็ยับลงมาทางใต้นี่ก็ ปรับหน้าดินแล้วก็ ลงต้นไม้เลยครับ นี่ครับเขตบริเวณ ของสวนของหน้านะครับ คือมืออื่นแมคโครกะ สิเขามา จกแล้ว จ้างเขามาเอาตอไม้ออกให้ นี่ต้น ต้นดูนี่เขาไปได้เอาออกนะครับปล่อยไว้ มีต้นดู นี่ครับนี่เขตแดนสุดนี่นะครับ สุด สุดคู่นี่ของเพิ่นไปทางนั้นก็สิเป็นของพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ นี่ก็คือ เป็น เขตหน้าเฮา ที่ทำความสะอาดเตรียมที่จะ ปรับหน้าดิน ปลูกต้นไม้แล้วก็ผักหวาน คือบ่ขาดนะครับผักหวานก็ต้องเอามาลงคือเก่า นี่เป็นกอไผ่เก่านะครับงัดออก ตัดออกแล้วก็ไฟสุม เทื่อนึงแล้วแล้วก็มาเอาออกใหม่มาตัด มันนี้ออกให้มันแปลน เผา น้องนี่เขาก็จิ ไว้ถ้าเก็บน้ำตอน เลี้ยงหวกปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าคือเขาเริ่มทำหวกอะตรงให้หน้านี่ก็จะเป็น บ่อหวก เดี๋ยวเสียให้อายเพิ่นเอารถมาดันให้นะครับ พี่ซ้อนะครับ รถไถสิ่ง มา ปรับหน้าดิน นี่ครับ ข้างๆนี่จะเป็นคลอง หกเนี่ยนะครับเพราะว่าบ่ได้มากเฮ็ด พึ่งจะมาเริ่ม ปรับเริ่ม รื้อแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ครับ พื้นที่ จากพุ่นลงมานี่ก็สิประมาณ จักไหลเนาะผมก็จำบ่ได้ แต่ว่าหม่องเขาสิเฮ็ดหวกนี่แล้วก็ปรับปลูกต้นไม้นี่สิอยู่สองไร่นะครับ ประมาณสองไร่ งัดโพ่นออก งัดตอลูกค้าออก ครับ ปรับหน้าดินให้มันเรียบๆก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังมาตกแต่งหน้าดิน เตรียมปลูก ต้นไม้นะครับที่มันกินได้ คือจะบ่ปล่อยให้ พื้นดิน มันเสียเปล่าถิ่มไปซื่อๆนะครับ อันนี้เป็นน้องสะฮะ ถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็เป็นน้องสะ ตั้งแต่ข้าเจ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดคลองปูนน้องนี่ปลาหลายนะครับ บ้านนี้พ่อ เขามาเฮ็ดคลองปูน เป็นคลองปูนจากคลองขี้ดินนี่ครับ ปลาบ่มีหม่องเขาบ่มีหม่องออกปลาก็เลย บ่ค่อยมีนะครับน้องนี่ปีนี้ ครับ มือมาตัดเห็ดปวกเกิดอยู่นี่แหละ เก็บเห็ดปวก แล้วไฟเผาแล้วมันจะขึ้นอีกว่า ไปนี่ก็เป็น คู่เป็นอะไรไปครับ ค่าต้นมะพร้าวเขาก็เอาซัมแมคโครเขาไปได้ดันเขาไปได้นะครับ ให้แมคโครแต่งหนาเขาไปก่อนขันแมคโครเขาไปได้ก็จะเอารถไถ มาดันครับ คู่นี้ ถ้าแม่นลงต้นไม้เขาก็จะได้หลายนะครับ เพราะว่า ปล่อยให้มันหกมันห่างก็ เสียพื้นที่ถิ่มซื่อนะครับ รอพรุ่งรอมืออื่นนะครับแมคโครเขามาเดี๋ยวผมสิมาถ่ายแมคโครทำงานแล้วก็อัปโหลดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามช่องบ้านสวนเพียงพอใจเนี่ยด้วยครับ สวัสดีครับ